มันบอกอะไรมึงอ่ะ
อ๋อมันเลยชวนกูไปดินเนอร์แล้วกูบอกไม่
เอามันชอบมึงเหรอ
เออไอแชปมันเนี่ยเหรอคอยจีบ Viper อยู่ทุกเวลาเว้ย Viper ก็บอกแค่ว่า
โอ้
no
Viper เป็นแม่ แม่ไม่แม่ดิแม่แม่ใหญ่สุดก็เป็นอันนี้อะ
เศษ
มามีเป็นเศษนะครับใช่ Viper เป็นเหมือนพี่สาวคนโต แชมเบอร์เหมือนลูกข้างบ้านนะครับที่ตามจีบพี่สาวเลย
กูเข้าบ้านจริง
ลุงรวยๆอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนอาเซียรวยๆตามจีบคนสวยอ่ะตามนั้นเลย
อีดอกไม่งั้นเขาจะรอไหมล่ะ
ทำไมดิ มาทำไมวะ อ่ะกูอยากทำไมวะ
กดกูปะเนี่ย
จอกสัตว์ ไปครับไปไปครับไปวางเลยครับวางวางเลยครับวาง
No
ขบวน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 
จัดการให้
ไอ้ตาจัดแล้ว
ควันหมดแล้ว
ยิงมันจ้าอุ้ย
One enemy remaining.
แต่ตกใจ บุ้งอยู่ไหนจ้า
พายครับพาย
บุ้งอยู่ไหนจ้า บุ้งอยู่ไหนจ้า บุ้งอยู่ไหนจ้า
หลัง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 
บุ้งอยู่ไหนจ้า
บ้านเรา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 
Flawless.
สวย
อุ้ยแชมเบอร์เราคมอยู่ที่เชอร์ล็อกตุนเชอร์ล็อกโยกู
ชิล็อกยาว
เชอร์ล็อกโย
ปืนโกงครับปืนโกง
ชอบชื่อว่ะเชอร์ล็อกโย
เปลี่ยนชื่อดิบุ๊ก
กูไป
เหี้ย
เนี่ยเก๋เลยว่ะ เชอร์ล็อกโยเลยนะวะ
บุ๊กเปลี่ยนชื่อดิเปลี่ยนชื่อจริงดิ
แล้วกู เป็น
ชลักโยเตโจ
เหี้ยแม่ แล้วกูเพิ่งตอนเนี้ยกูกำลังอินกับเชอร์ล็อกโฮมเลยกูกำลังไปฟังเขาอ่านนิยายเชอร์ล็อกโฮม
ไม่เข้าใจ ไปไหน
ไม่ได้อ่านกูไปฟังเขาพอดแคสต์
ใช่ใช่ถ้าอ่านนะมันไม่เข้าใจ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
No peeking.
ตักเลยเฮียไม่ต้องพอ อ๋อสตัน
อยู่นี่ค่ะ
โดนสตุน
เพื่อนเพื่อน มีตัวเพื่อนอ้าวเพื่อนเพื่อนมีตัวเพื่อน
อ้าโตดกู
ข้างบนเพื่อน
ลงมาแล้ว
โอ้โห ยึดแม่
One enemy remaining.
ข้างบน18 ข้างบน 18
อันนี้อยู่บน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 
อายุ 18อายุ18เลย
ตายเฮีย
แปด
โดนแชมเบอร์ดิเฮีย
แปด
Last player standing.
Blinded.
บุก อย่าทำแบบนี้ยิงดีกว่าอย่าเล่นอย่าเล่น ยิง ไอ้บ้า
เอ้าเหี้ย
Clutch.
I'm nothing like the enemy clothes.
ฉันจะไม่เชื่อใครอีกแล้วฉัน
I wouldn't be
จะเชื่อ
อย่าแฟด
caught dead in that outfit.
ใจตัวเอง
อย่าแฟดกูเชื่อว่าเมื่อกูถือแฟดปุ๊บมันมา
กู
เมื่อกี้ถ้ามึงแฟดไปก่อนอะแฟดตอนจังหวะแรกอะไอ้แชมเบอร์ก็ไม่ตายอะ
แต่แชมเบอร์อาจจะตาสบาย
เป็นไหนดีวะ smoke
ไม่โดนในรูมันไม่เห็นนะฮะ
smoke smoke ยังไงดีเนาะ smoke ยังไงดีเนาะ
ปล่อยไปเลยเนี่ยอยู่เราอยู่ตรงเนี้ยสมอง
อืม
อ๋อกูได้มุมแล้ว
สัตว์โคก
ก็แชมเบอร์อยู่นี่เย็ดแม่
ไป โอเคปิดให้ละ
Drop in smoke. Time to hunt.
มีขวาดิ ปิดให้แล้วมีขวาไง
เอ้าชิต
เป็นรูด้วยไอ้เหี้ยโค้ก
Blinded.
อ๋อ
สโมกอะไร
กูเซฟแล้วกัน
เนี่ย
Reloading.
รู้นะ รู้นะบุ๊กเรียบร้อย
เหี้ย
Enemy spotted A.
Spike down A.
Night night.
ซ้าย
That's a kill.
Last player standing.
ไม่ตายหลัง
Stay down.
แดด แดดอัพดับยิงกาดยิงเลย
เดี๋ยวดิ เย็ดแม่
ขวาชิด
อือฮึ
พุ่งไปด้านหน้า
โอ้ กูเรด้า120ไอ้สัส
ปืนโกงครับปืนโกง
เจ็ดกู ตัง7,900มึงไม่ซื้อใช่ไหมตาเมื่อกี้ไอ้เด็กเหี้ย อุ้ยมึงจะเล่นสติงเกอร์อีกเหรอ
รออะไรล่ะ
Find the weak point
เชอร์ล็อก โยคอลิสติงเกอร์
and break it.
แล้วไอ้เฮียนั่นเดี๋ยวใช่ไหมเชเบอร์อยู่หน้าเรา3 2 1ก็จะเอตัวเอง
เจ็บ
อ้าวไม่วะเฮีย
Enemy spotted B. Smoke.
ใครเนี่ย
ข้างบน
Enemy spotted B.
ไม่น่าเจ็บ พุกอยู่หน่อย
No peeking. Here, squad. Have one of these.
ไม่ถึงเพื่อน
<laughs> ยังไม่โดดดีอะกู
เพื่อนฮิวหน่อยเพื่อนเพื่อนฮิวหน่อยเพื่อน
Healing over here.
อุ๊ย
ยัด
เฮีย ลูกซอง
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
ไม่ได้ 104 104แชมเบอร์
Plant.
แชมเบอร์ตายแล้ว
Back like I never left.
ขวา
อย่าเพิ่งไปบุ๊ก
ยิงได้
สวย
See?
ปืนแรงเอาเลย
Not that scary.
น่ากลัว
อันนี้แฟนทอมนะ
เออเอาไปนอก
I'm no doctor,
เอ้ยไปทานแมนด อล
but I can patch a bullet.
สกายบอกว่าถ้าใครต้องการฮิวก็บอกแต่กูไม่ฮิว ทำไมกูเห็นไอ้ตากระตุกเลย
<laughs>
มึงเห็นกูกระตุก ตุกยังไง
อีบุก อีบุก
<laughs>
ก็ทำบ่อยๆแล้วเวลาเขาเล่นคนเดียวไม่มีอะไรทำขับเป็นไปเป็นมา
เฮ้ยเดี๋ยวปักหรืออะไรเนี่ยทำไมกูไม่เห็นเส้นอันนี้วะ อ้าวกูไม่เห็นเส้นสโมกตัวเอง
มึงสโมกแล้วเหรอ
จิบหาย
อะไรฮะเส้น
กูยังไม่เห็นเหมือนกันอยาก
กูไม่เห็นไม่ คือเวลากด
อย่าง
อ๋อ
เลงอ่ะมันจะเห็นเส้นสโมกไง
หลังกูไอ้เหี้ย
ซ้าย
Enemy spotted B.
หน้ามึงเซล
โอ้ จะได้มึงก็ไม่ทันละ
แปดลุก ไม่ทันแล้วใช่
Hawk out.
ไอ้เหี้ยข้างบนมึงขึ้นไปตั้งแต่กี่โมงเนี่ย หน้ามึงเลย ฟิวหน้ามึงเลย
Last player standing.
ข้างล่างข้างบนสองทางเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เฮ้ยพอดี
กระสุนหมดอีดอก
You want to play? Let's play.
ไปเลยครับเร็วๆครับ แล้วสโมกอะไรวะเนี่ย
Seek them out.
ขวา
Cool. My ult.
โอ้กูทำทุกอย่างเลย
Reloading.
สโมกหมด
หมดแล้ว
ตู้ไปนอกใต้ตีน อ๋อ ตรงกลาง
โอ้เกือบตายเฮีย
มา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 ให้เพื่อนมาให้เพื่อนไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ ไปตัด กูดับตับไม่กันหมดเลย
Last player standing.
66
เห็นไหมเพื่อนมันเล่นเลย
One enemy remaining.
Oh, I like it.
เห็นแล้วออฟปะทะออฟ
ใครจะคมกว่าใคร
No peeking.
เย้
Did you see their faces? So,
เลยเหี้ย
งบมีของอะแช่ของให้หมดก่อน
เดี๋ยวนะ เลยโคบเราเมื่อไหร่จะสโมก
เราสู้ก็ได้นะเพื่อน
Time to pick this time.
แม่นๆวะ
โอเค
นะครับแอนติรับประโยชน์มาแล้ว
ดอกไหมเฮ้ยสองคนอ่ะ7,000อ่ะ
ไม่ดอกจ้ะ
Time to mobilize my pack.
เออเอาตีซะด้วยไอ้เด็กที่ ได้ก็ได้ไม่ออฟอ่ะ
ไป ลองซ้ายนะจ๊ะ
Dropping smoke. Time to hunt.
ซ้ายไม่มีโอเคอยู่นู่นหมดเลยไปเลยแอนติมีประโยชน์ของกู
ข้างบนข้างบน
บนข้างบนหนึ่งตัว
Enemy spotted B. Here.
สโมกอะไรวะเนี่ย
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ข้างบนเออ
ไอ้เหี้ย อื้อหือแม่งมึงเห็นกูปะเนี่ย
เห็นดิ แบงแบงแบง
เสมอน่าจะเสมอเลย
แบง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  แต่ได้ แต่ได้เดี๋ยว
I got yous, okay?
Dropping smokes.
ไปครับไป โอ้ยอัมชิด
Enemy spotted. Reloading down.
เอาดิ มีสามก็บอกอ่ะ
Healing over Reloading.
ข้างหลัง
Spike planted.
ข้างหลังครับ
Help me help me Skye
เฮมี่
What?
One enemy remaining.
You had your fun. My
ไปเลย
One enemy remaining.
ลาก่อนบุ๊ก
เกิดเกิด
บุ๊กลาก่อนบุ๊กบุ๊กลาก่อนบุ๊ก
Out of healing.
78 78
ฮิวหมด
Blocking sight.
ฮิวหมด
We could not work out
ลาก่อนบุ๊ก พูดได้คำเดียวว่าลาก่อนบุ๊ก
ฮิวหมด
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมขยายเห็นไหม
กูเกลียดเสียงมันมาก แล้วกูดูอันนั้นอยู่กูจะเห็นเรื่องไหม
ห้องแห่งความลับแฮร์รี่พอตเตอร์
ไหน
คุณว่าจะแบบ Room of Secret
No loose ends.
ไม่ใช่ Secret of the Double Door เป็นเจียวสองดอก ไม่เคยเลย
Dropping smokes. Blocking sight.
ไม่เคยมีด้านหน้ากูเลย
Have one of these.
วันละหมดแล้วนะจ๊ะ
Enemy spotted B. Enemy spotted B.
ข้างบนนะจ๊ะ
Reloading. Spike planted.
มีข้างบนนะจ๊ะ
Them out. Found one.
ไอ้เหี้ยกูเดินออก
กูยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนปืนแป๊บ
โอ้120นีออน ตัวข้างล่างข้างล่างข้างล่างนีออน ล่างหมดเลย ล่างหมดเลย ล่างหมดเลย
One enemy remaining.
ล่างหมดเลยล่างหมดเลย ล่าสุดอยู่ เนี่ยเออ
Last player standing.
สวยเดียว สวยเจ้าค่ะ เสร็จแล้วโฮมดับ
ที่ล็อกโย
นันตีดับไป
เชลล็อกโยค่ะเชลล็อกโยค่ะ
ล็อกโยค่ะ
โฮมเลยอ่านให้ถูกอ่านให้ถูกอ่านให้ถูก
เอ้ยแสดงว่าโฮมมันอันนี้แน่เลยอ่ะโฮมมันเกินนะครับ
โอ้ มันเยอะเกิน
มันเกินแน่เลยโฮมอ่ะ เมื่อกี้เขาคว้างอะไรมาวะ
Dropping smokes.
ดูขวา
Got him.
โดนกัดอ่ะ
วางเลยบุ๊กวางเลย
ไอ้บ้าน
วางอยู่จ้าพี่
Spike planted.
Hawk out.
Enemy spotted A.
เออ120เจ็ด แม่
One enemy remaining.
บุ๊ก
เอาเชี่ยกูยิงไม่โดน
เรียบร้อย
ไอ้บุ๊ก
น้ำแข็งใส
บุ๊กฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ
อะไรวะก็เลยขึ้น
My ult is ready.
ไอ้บุ๊กไปไอ้เหี้ย
ยิงแบบข้ามหัว ยิงแบบข้ามหัวมึงเคยเห็นหัวปะหัวมัน
Could just
อืม
เป็นรูปโค้งใช่ปะกูโค้งข้ามหัวไปเลย
มึงเห็นไอ้หัวเป็นเป็นรูปครึ่งวงกลมใช่ปะไอ้บุ๊กไปยิงครึ่งวงกลมข้างนอกหมดเลย
อ่า ทำไมอย่างนั้นแล้ว
อย่างเช่นอ่ะมึงไอ้จิวมึงยืนอยู่ตรงนี้ใช่ปะมึงยืนเฉยๆมึงยืนเฉยๆกูยืนอยู่เนี่ย
เออยิงเป็นรูปหัว
ข้างบนหัวมึงอะ
เข้าใจเข้าใจความรู้สึกนี้เฮียได้ไงไอ้เฮียตอน แบบ ห้าวอ่ะ โอเค
ที่ไหนวะบุ๊ก
นั่นอยู่
Spotted A.
มาดิ
Dropping smoke.
นั่นอยู่ซ้าย
Time to hunt. Blocking sight. Here.
อยู่ไหนไม่รู้มองไม่เห็น
ไม่ใช่กูคัน ไอ้สัตว์จังหวะกูเกาพอดีแน่
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
Like I
เข้าหัว
กระสุนกันเลยหัวหมดเลยไอ้เหี้ย
Last player standing.
เข้าหัวเหรอ
กระสุนกันเลยหัวหมดเลย
เต็มเต็มหัวเลย
ไหนว่าจะดูบุ๊กไง
เดี๋ยว
นี่ก็เดินมาเลย
ไม่ทันละไอ้สัตว์
เออมันเนี่ยทำไมไปเข้าอาร์ตอะ
Flawless.
ใช่อยู่ตรงกลางทำไมอ่ะ
แถบเขาอุตส่าห์แบบว่าทำให้แบบ
Last round before the switch.
ระยะแบบไม่จำกัดแล้วนะหรือเปล่าวะ
Don't save anything.
ใช่ใช่ระยะไม่ จำกัด
Last chance to use our stuff.
เออ เออ เอาเข้าไปชาร์จเข้าไปเมื่อกี้
เหี้ยจังหวะเกาอ่ะกูมัน กูก็คิดว่าไอ้เหี้ยกูเกาคงไม่มีใครมาไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาตัว
แต่ว่าวิ่งเข้าหน้ามึงกับกู
เออแม่งวิ่งเข้ามาแบบวิ่งแบบกาดอาเลสอ่ะ อยากกินแกงหมูกรอบวะ
No peeking sight. Have one of these.
ไอ้นั่นอยู่ไอ้นั่นอยู่ขวา
อยู่ข้างบนสโมกอะไรเนี่ยโคบ วายูสโมกครับ
Enemy spotted B.
สโมกแล้วพี่
Last player standing.
ไม่สโมกเฮเว่นล่ะ
ขอโทษครับพี่
เห็นเขาว่าอินซีไหม
คน คนไทยก็ไม่บอก
Flawless.
พี่อย่าตะโกนครับพี่ผมตกใจขอโทษครับพี่
You want to play? Let's play.
ไอ้
ได้
Switching sides.
ทุกรอบเลยเนี่ยกูไม่เคยเห็นตรงนี้สโมกสักทีเลย
ชอบอ่ะ
Another fight?
โอ๊ยมาทำไมตรงนี้กันวะ ไปก็ได้
เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูไปมิด
วัดก็กูคิดว่ามันเป็นคนอังกฤษกูก็ถามวัดวายูสโมกครับ
ขอโทษครับพี่ เฮ้ย
มีคน
ขำขอโทษครับพี่อ่ะ
ตัด ดุดเลยดุดเลยขอโทษอ่ะ
ครับพี่ คนไทยหรือเปล่า คนไทยแน่นอน
อ๋อมันน่าจะดู
อ๋อมึงวางสโมกไว้ตรงนี้เหรอ
เออใช่ก็วางสมองไว้นั้น
มันน่าจะ ใช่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 ลองวางงั้น ถ้ามันเล่นบี
Hawk out!
ไม่เล่นไหนก็เล่นวางอย่างงี้แหละ
อ้าว
มีไหม
อ๋อ
มีใช่ไหม
อืม
บุกมีไอสัตว์
Hawk out! Blinded.
แฟงใช่ไหม
พี่เสียงดังอ่ะเห็นปะแมนซีนำเลยเนี่ย1-0อ่ะ
Scout destroyed.
ฮะไป1-0แล้ววะ
โคตร
อะไร
ด้าน
เต็มเลยจิว
ใช่เยอะมาก
15,000 ตัว เข้าหัวอีกอะ
เฮ้ยยิงไอ้นี่หน่อยดิยิงเฮ้ยยิงหน้ากูให้หน่อยขอบคุณครับ
เฮ้ยโลโลโล
One enemy remaining.
หน้ามึงหน้ามึงเออ
Spike down B.
ใจเต็งอุ้ย เหี้ย ได้ไง
กระสุนปิวเหรอ
Come out.
มึง
Let's go. I got things to do.
ฆ่ากันทำไมมึงฆ่าสองไอ้สองตัวมึงฆ่าได้มึงจะหยุดแบบสแตมป์เราทำไมวะ
ไอ้ ภาพที่กูเห็นคือเพื่อนอยู่นี่ เพื่อนอยู่บนไม่ก็อยู่นี่อ่ะกับไอ้สองตัวที่แม่งอยู่หน้ากูเนี่ยทำอะไรกันพวกมึงเนี่ย
ใช่ กูเอากูยิงตายมึงไงเพื่อน กูยิงตายมึงจนกูโดนเลยหน้ายิงไป90เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยลืมเลย
ก็ต้องถามโค้ชดิไอ้โค้ชทำอะไรไอ้ยังไม่ยิงช่วยมึงยิงเพื่อนอะไรสักอย่างเลย
Reloading.
เพราะว่าจะมีคนอยู่ขวาไหม
Reloading.
ที่ตกใจสัตว์มาแถว
Drop in a smoke.
มีคนมาหากู
บูดักนี่ดิ
ไอ้บุ๊กฟังบุ๊กฟังบุ๊กฟังบุ๊ก
ไอ้104
ไอ้เหี้ยแต่มองแมป
Spike planted.
กลางตรงกลาง
ถ้าเป็นไปได้ก็คือแชมป์จะอยู่ตรงนี้
เอาเหี้ยผีหลอก
โอ้เฮียมาแล้ว เอ้า แถบอะไรวะ
Last player standing.
เออ รับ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 ใช่รับรับเลย นะฮะเขาสโมกไหน
No peeking.
เมนปะ
เออ
เออไอ้เฮียสโมกก็สโมกได้ไอ้สัตว์
ก็สมองได้ดิ
แต่ตอนฝั่งตีมึงไม่สโมกวะ
<laughs>
แกไม่มีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์
ไม่มี ติดมันเรียกฉันว่า ไม่
ไอ้จิ๋ว
เอาไอ้เหี้ย
หมาไม่
เต็มหน้าเลย
ฝั่งกูเงียบๆฝั่งกูเงียบมาก สวยสวยสวย
Spike down B.
มันดูดิ
ไอ้สัตว์ไม่ตื้อซะด้วย ไข่มึงโอ้สโมกลูกควยแกไอ้เหี้ยเลย
ดู
Reloading.
ไป
สมกลูก
ไปดังเอเลย
กลับไปเอแน่เลย หนีเอาวิ่งเข้ามาเมื่อกี้
หนีนีออนน่ะไอ้เหี้ยวิ่งมาซะแบบ มาแล้วเข้ามาแล้วคือสโมกขึ้นดิ
สมองไม่มี
One enemy remaining.
วนกับโคบอยู่วนกับโคบอยู่
เอามึงเล่นโดดโดนเหรอ มึงเล่นโดดโดนเลยเหรอเหี้ยไม่คนนั่นเดี๋ยว
Spike is A. One bullet.
วนอยู่วนอยู่วนกับโคบอยู่วนกับโคบอยู่
ไอ้เหี้ยหนังอินเดีย
พี่สกายคนไทยป่ะพี่เล่นเอารอไหม
ไม่เล่นจ้ะ
โอ้เสียงมึงก็ดังเหมือนกันนะครับเนี่ย
มึงเลยเหรอ
แล้วตรงนี้กูไม่ค่อยแบ่งเพศเท่าไหร่
ขอใต้ ขอใต้เทียม
กันเลย
โอเคค่ะพี่
Hawk out.
มีไหมอะ
ได้ยินเสียงหลุดนะตรงกลาง
เงียบ
นี่บกดู
อ๋อเสียงไอ้จิวใช่ไหมอ๋อปีสัตว์
ไม่เสียงประตูอะ
ดู
เสียงไอ้จิว เสียงใครเดิน
ว้าวว้าว
Spike down A.
Have one of these.
กูไปดักละไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ตัวเดียวแค่ตัวเดียวเองพวกสองคน
ไอ้เหี้ยกดกระโดด
เอ้าชิบหาย
ไม่มีตาด้วยไม่มีตาไม่มีเหี้ยเลย
บุ๊กค่อยๆเดิน
โดดเสียงหลุด
มันหลุดแล้ว
มามีหมามีหมามีแมวเอาทุกอย่าง
มีหมามีอะไรปล่อยให้กูหน่อยก็ได้
ไปจิ้วจิ้ว
Last player standing.
โอ้ยทัน
ไอ้สัตว์เกือบแล้วไอ้เหี้ยอีกนิดนึงไอ้สัตว์
นิดเดียวเหี้ย
โอ้โห
กระสุนเหลือเหี้ยกระสุนเหลือ7 นัด
Let's win and get out of here.
เอาไปทำเหี้ยอะไรแย่ๆเนี่ย
เอ้าปืนบอกนั้นอ่ะใช้กันสามคนอ่ะ
สกายขอได้ค่ะ เดี๋ยว drop ให้
เจ็ดเคสกายขอได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาเล่นดีเขาขอให้ได้เนี่ย เออไม่เหมือนมึงไงแต่
เล่นดี เล่นดีหนึ่งตัวเนี่ยนะเล่นดีเย้
Focus now. Eyes off me.
มารยาทดีมารยาทดีเออไม่เหมือนมึง
มีมารยาทค่ะ
อยู่ไอ้นนท์มากเกินไปอะตอนนี้
เต็ม
มีใช่ไหม
เต็มหน้าเลย
บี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 
Time to hunt.
Enemies B.
เออไม่ตายซะด้วย
Scout destroyed.
ตายละ
Reloading.
Hawk out. Blinded.
ไอ้เหี้ยกับแพงว่าวด้วย ตารอดักแถว กำลังบอกว่าให้ไปรอแถวไอ้สปอนเลย
ไม่ทันเลยเฮีย มันกลับมาแล้วโอ้มันไม่ตายซะด้วยบุกไป หลังเสาหลังเสา
ไอ้เหี้ย
ไม่
70แต่ว่ามันน่าจะฮิว
Toxins going up.
แน่มาแน่ไอฟิวมาแน่
Spike down A.
เหี้ย
โคมัน ด่า
Last player standing.
ไอเด็กเหี้ย
ทำไมโคกูด่าเหมือนกันนะเมื่อกี้ มึงดูเลยดิเพื่อน
ไอเด็ก
30 seconds left. Spike planted.
คือไอเด็กเหี้ยเลยอ่ะ
พวกนี้แหละกูไปโคกูด่าเพื่อนร่วมทีมไอ้ยังไม่ดูเพื่อนนะ สไลด์ติด
Adieu.
เออแตก
ตัวเขาแม่นมาก
มันจริง
ไอ้ตรงนี้มันมีอะไรให้ติดด้วยวะตัวอะไรเดี๋ยวไปดู
Breathe when it's over.
มีคนกดอาติใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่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 
Kill them.
ไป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 พี่เล่นเลยพี่
เอ้าฟัก ว่าวไอ้เหี้ย
Hawk out. Blinded.
แก้ไหม
ดูนะสโมกกู
แล้วฝั่งกูไม่แก้
เอ้ยเหี้ยไม่มีรูอ่ะเป็นไปได้
กูถามว่ามีแก้ไหมไอ้สัตว์ไม่ตอบต้องคนเลยสองคน
มี ไง วันจะหมดแล้ว3 2 1ไอ้บุ๊กซ่อนไป
โอ้ชัดสะดวก
ค่อยๆเล่นของไม่ต้องโผล่ขนาดนั้นก็ได้ปืนมึงไม่
ปืนยูน็อตโผล่อ่ะเนาะ
ตัดเลือดแป๊บ เอ้าวัดทำไมเด็กไปกันนะลูก
อะไรอ่ะ
มานาโตโต้ไซกาไอ้วะ
สแกนอะไร
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอ้ยยิงยิงให้หน่อย
กูยิงให้แล้วลูกนึงไอ้เหี้ยตา
เรียบร้อยด้านบนส่องอะไรไม่ได้สักอย่าง โอเคได้อยู่2ตัวละ
Spike planted.
ซ้าย เอื้อขวา ยิงเอื้อหลังยิง
Last player standing.
ตรงนี้ปืนสีนี้ปืนสีส้ม
Hawk out. Blinded.
มี
เหี้ยเข้าได้หนึ่งครั้งเข้าไม่หยุด
Poison orb emitting.
บี โอเคแล้วแหละ
ส่งมาไป เดินไปแล้วเดินกลับไปแล้ว
Spike down B.
โอ้ย
แต่มองดู
เอาไอ้ตัด คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
One enemy remaining.
ได้ด้วยเว้ย ไป
Back like I never left.
โอ้ แม่นหัวซะด้วย
เย้
เอามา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 มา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 
I feel something over there. Can't place it.
มันไม่มาเอเลย มันมากูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันอยู่ดี ไม่ให้มันมาตรงไหนวะ แชมเบอร์รู้จักแถบกลางเลย
Who will I spot first?
What โอ้โห ไปอย่างไกลเลย
Hawk out.
แจ้
มีไหม
เงียบ
มีไหม
เงียบเงียบเงียบ
แอบกูหรือเปล่า
แป้งไปเลย
Toxins going up. No peeking.
No pickle ไม่มีแตงกวา สวย
One enemy remaining.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Spike down A.
โอ้โหไอ้สัตว์ ขวา
สวย ไม่มีอะไรอัพไม่มีอะไรทั้งนั้น คิดสดล้วน
กูมั่นใจว่าไปบีวะ กูไปบีละ
ก็ไม่เจอ
มาแล้วอติที่ไร้ประโยชน์ที่สุดของกู ใช่ ไกลๆนิดนึงแล้วกัน
มีตังค์อะนำเลย เยอะสุดเลยเนอะ
มี ตังมึงก็บีฮัลโหล
ตังมึงเยอะสุด
ทำไมมันกดแบบไมค์ครับไม่ได้ว่ากดนั่งแล้วมันจะไม่ตกขอบเลย
You want to play? Let's play.
เต็มหน้าไอ้ตา
เต็มหน้าคือมีไหมล่ะ
มี
ใช่เอ๋
เยอะเลย
หัวกูเตก ไอ้ตายยิงไม่โดนไอ้ตายยิงไม่โดนโน
เอ้า
ซ้ายซ้ายชิดซ้ายชิด
Last player standing.
ไอ้เหี้ยนี่
บุ๊กถ้ามึงโดนสแกนอะมึงจะโดนแบบว่า ping highlight เหลืองๆอะ มันก็ยิงไปตรงตาม สแกนโซว่าเวลามึงโดนสแกนอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบว่าขึ้นเป็น ping highlight เหลืองๆเว้ย มันก็สามารถยิงเห็นมึงได้ไง ก็ยิงไปตามตำแหน่งที่แบบ ping เหลืองๆอะ เวลาโดนเจอสแกนอะไรพวกเนี้ยพยายามหลบดีกว่า
วิ่งใช่ไหมวิ่งออก
อืม
อ่ะวิ่งออกวิ่งไม่ให้มันเห็นไอ้ที่มันเป็นสัญลักษณ์อ่ะ
อย่า เวลามึงโดนสแกนเนี่ยก็หลบเลย เนี่ยเนี่ย
มันจะมีแจ้งเตือนให้อยู่อะตรงหน้าจอ
ใน map
เอ้ยด้านหน้าจอก็จะมีอยู่
ไม่เมื่อกี้เห็นแล้วว่าโดนสแกนแต่ว่ากู เสียสติ
นั่นแหละหรือกลางไว้เหี้ย อยู่นี่แล้วกัน
ปิ้วดิ
แย่งกันสอง โอ้โหเหี้ย
อุ้ยจิว
One enemy remaining.
ผีหลอก
เอาดิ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 ไปไหนไม่ได้
จบแหละชนะ
โดนเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก สวย
Defenders win.
And that's full time. Quick stuff.
ไอ้สัตว์
<laughs> ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
เย้มีคนแบกกูแล้วอีบุ๊ก40แต้ม
ใช่กูข้ามไม่ได้เลย